เอาละครับผมมาเปิด กิจกรรมนี้กันดีกว่า เรามาดูกันดีกว่านะฮะ กล่องฟรี3กล่องแรกจะเป็นยังไงนะ โอเคได้อันที่1นะครับผม อันที่2จะได้สักกี่อันครับผม โอ้ไม่ได้ ยังมีอีก เปิดไป อุ้ยได้ S บวก โอเค ได้มา1อัน โอเค แล้วก็เปิดกล่องสุดท้ายที่เป็นกล่องฟรี ได้มา1ตัว โอเค ทีนี้ เราไปดูกิจกรรมดีกว่านะฮะว่าเราต้องค่ะต้องการอีกเท่าไหร่เพื่อจะได้แลก Evo Colt และ ดูกันดีกว่านะฮะว่าเราจะปิดอีเวนต์นี้สักเท่าไหร่ เรามีเพชรอยู่ 18,000 โอเค เราจะไปเริ่มกันนะครับผม เอาเลยกล่องเสียเพชร ครั้งที่1ไป go มาดูกันนะฮะว่าเราจะเสียไปบ้างโอ้ได้ S บวกแล้ว ได้มาอีก1ครับผม โอเค แล้วก็เปิดไปอีก จึ๊บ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 โอเค ได้มา2โอเค ดีมาก แล้วก็เปิดไปอีกครับผม ปุ๊บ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  โอเค ได้มาอีกอันหนึ่ง โอเคเลย ขอแบบนี้ได้ทุกแบบทุกกล่องอะขอสักอันหนึ่งโอ้อันนี้เกลือเกินไม่ได้เลยสักอันหนึ่ง มาต่อไปครับผม ยังไง ได้มาอันหนึ่งก็ยังดี ไปไปไปกล่องต่อไป อย่ารอช้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ได้มาอันหนึ่ง โอเค กล่องต่อไปครับผม ชึบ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  โอ้โห เกลือจับใจไม่ได้สักอัน โอเค กล่องต่อไปครับผม เนี่ย2อันดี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  ต่อไปครับผม ปึ๊บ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  โอ้โห เกลือจริงๆ ไม่เป็นไร ยังมีอีกไป โอ้ ได้เอสบวกมา1ตัว โอ้ เรือบางสวย ไปกล่องต่อไปครับผม ชื่อ โอ้ไวมูด โอ้ ไม่ได้เลย โอ้ ไม่ได้นะแบบนี้ จะพอไหมเนี่ยเพชร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ ถามจริง ไม่คิดจะออกจริงดิ โอ้ย อันนึงก็ยังดี โอ้ เปิดต่อครับ โอ้ ได้เอสบวกอีกแล้ว ได้อีกตัวนึง เอ๊ะ อีกชิ้นหนึ่งสิ <laughs> เอสบวกมารัวๆ แล้วเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ลืมนับไปแล้วครับผม ในจุดนี้ เอสบวกมาอีกแล้ว เปิดไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ขอให้ปิดอีเวนต์น้องโคก็พอ ออกมา2อันแบบนี้เลยดีเลยดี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  ออกเยอะๆ ออกมาอีกครับ ออกมาเยอะๆเลย โอ้ย ไม่ออกเลยครับ โอ้ย ออกมาหน่อย 3อันเนี่ยเลยดี ดีงาม เอาเลย ขออีกครั้งหนึ่งได้ไหม แบบ3อัน อ๋อ เผ็ดหมด ไม่เป็นไร ขาดเท่าไหร่เนี่ย ไหนดูซิ อ้าว โค้หายไปไหนเอ่ย โค้ น้องโค้ โค้ครับ อยู่ไหนครับ ยังขาดเท่าไหร่เอ่ย โอ้ ขายให้อันหนึ่ง โอเค เราก็ต้องมีความหวังในการสุ่ม โอเค ไป 18,000 ลูกอมดาว ขอร้องสักชิ้นหนึ่งก็ยังดี ยังไงครับผมปึ๊บโอ้โหสามอันสวยครับผมปิดอีเวนต์น้องโคเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราไปแลกน้องโคกันดีกว่า น้องโคโคอ้อนี่ไงโคแลกมันเป็นที่เรียบร้อย ชืบเข้าให้อ้าว เอ๊ะหายไปไหน เอ๊ะ เอ๊ะหายไปไหนอยู่ในกล่องข้อความเอ๊ะไม่ใช่อยู่ในตัวละครหรือเปล่าอ๋อนี่ไง โอเคปิดอีเวนต์น้องโคเป็นที่เรียบร้อย เสียหายไป หลายหมื่นเลยนะ <laughs> เสียหายไป18,000แล้วก็ลูกอมดาว
Thank you everyone who came to watch my clip.
อีก 18,000 โอเค